สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะวันนี้นะคะเรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันเด็กวันครูนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักความสำคัญของครูกับการปฏิบัติตนต่อครูนะคะ ความสำคัญของครูนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาฟังความสำคัญของครูนะคะ หน้าที่ของครูนั้นเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญยิ่งเพราะการปลูกฝังความรู้ความคิดและจิตใจให้แก่เยาวชน เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี และมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในกาลข้างหน้า ผู้เป็นครูจึงจัดได้ว่าเป็นผู้มีบทบาทอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์บันดาลอนาคตของชาติและบ้านเมือง พระราโชวาทของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยครู ณ อาคารใหม่สวนอัมพร ในวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การปฏิบัติตนต่อครูนะคะ ที่เด็กๆควรปฏิบัติก็คือการให้ความเคารพเชื่อฟังครูอาจารย์ทุกท่าน ปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน รักและภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษาของตนเอง ให้ความร่วมมือกับครูอาจารย์และโรงเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีความรักสามัคคีต่อเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นจากคู่ภาพที่เหมือนกัน แล้วก็ระบายสีภาพที่เป็นสีเดียวกันนะคะ กิจกรรมการอ่านนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่เก้านะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ บทที่เก้า คออำคำ คออัวบอกควบ กรออำกลำไม่ถูกกล้ำ คำควบกล้ำ บทที่เก้า คำควบกล้ำ ปอป ลอลออาอา ปลอาปลา ปอป ลอลอ อาอา ปลอาปา ปลอาปลา คำใต้รูปภาพนะคะ ปอาปา ลอาลา ปลอาปลา คออูคู รออูรู คอรออูครู ตออีตี รออีรี ตอรออีตรี คออายอคาย วออายอวาย คอวออายอควาย อ่านเป็นคำนะคะ ปา ลา ปลา คู รู ครู ตี รี ตรี คาย วาย ควาย ต่อไปนะคะกิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนคำนะคะภาษาอังกฤษ แต่ก่อนจะเขียนเรามาอ่านคำก่อนนะคะคำที่หนึ่ง N U R S E nurse nurse แปลว่า นางพยาบาล O X ox ox แปลว่าวัวตัวผู้ P I G pig pig แปลว่าหมู Q U W E N queen queen แปลว่าพระราชินี R A B B I T rabbit rabbit แปลว่ากระต่าย S U N sun sun แปลว่าดวงอาทิตย์ T O P top top แปลว่า ลูกข่าง U M B R E L L A umbrella umbrella แปลว่า ร่ม V A N van van แปลว่า รถตู้ W E B web web แปลว่าใยแมงมุม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ